สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันนะคะ วันนี้มีรถมาส่งของที่หน้าร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟกกอกหรือกาแฟคุณกี่ค่ะ กาแฟน้องนิวนะคะ เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตาหน้าร้านนะคะ นั่งด้วยก็ได้เป็นม้านั่งนะคะ ชายหญิงนั่งถ่ายรูปด้วยได้ค่ะ
ได้ย่าอะไร
น่ารักจัง
ลงเปล่าไม่เคยถ่ายสักที
พี่รักครับผม เอารถที่ไหนไม่มีรถ
เฮ้ย
ใครใครบอกมีรถครับ
มีคนรายงานมาแล้วกันน่ะ
โอ้ย
ทางโน้นพี่ดอนนะคะ พี่ดอนบ้านขัวสูง
ใช่ไหมสองแสนก่อนเนาะ
โอ้ยใครพูดพี่หรอ
อืมคุณกินะคะ ได้ตุ๊กตาน่ารักจังเลยจังเลยนะคะ เป็นตุ๊กตาเวลคัมนะคะ น่ารักจังเลย
ต้องถามว่ารถผู้ใหญ่เนาะ
ถ่ายลีอาเลย จากไหนคะมาส่ง
จาก
สกล
เฟอร์นิเจอร์สว่างแดนดิน
อ๋ออำเภอสว่างเหรอคะค่ะ
ปกติพวกเราจะมาอยู่ที่จะรอตลอด
เป็นบรรยากาศตอนบ่ายนะคะ มีแค่นี้เหรออ๋อมีเก้าอี้อีกสี่ตัว สี่ตัวนั้นไม่ใช่เหรอ
เด้อ มีสองคู่
โอ้โห หน้าตา happy มากเลยนะคะ เดี๋ยวคำสองสี่ตัวนั้นไม่ใช่เหรอ ใส่บ่เนี่ย
อ๋อเขาเอาไว้นี่
เอาไว้ให้ยูทูบเบอร์นั่ง
อ๋อยังมีต่อนะคะ
เอฟ ซี มาไม่ได้นั่งเลย ให้ทุกคนนั่นแหละ เอาให้ทุกคนนั่นแหละ
แล้วพี่ดอนนี้ ดำหน้าแล้วบอกก็พอดีเบาบางหน่อยนิดหน่อยก็ อ๋อวานเสร็จแล้วครับ
เอาวานเอาบอ
วาน
เอาแล้วง่าย
เพราะจะง่ายง่ายกว่าดำ
ไม่ได้ลงไลฟ์นะครับเดี๋ยวมาดู
ถ้า ถ้าดำนะสงสัยจะไม่เสร็จหรอกบ้านนี้
กินน้ำเบอร์เยาวะ
ฮะ
เอาปะ
เอาน้ำเพื่อสะ
ครับผม
น้ำอะไรก็เอาหมดถ้าเป็นน้ำ
เอาใครจะลองนั่ง
เอาของเรา
อ่านั่งด้วยก็ได้นะคะ นี่น้องนกยุงนั่งด้วยไหม
ต้องให้น้องนกยูงเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ นกยุงมานั่งข้างไปนี่นกยุง
ต้องเย็นๆก่อนนะตอนนี้มันร้อน
เนาะ
โอ้ท่านั่งไหม ก็เสียด้วยโอ้โหเสียต้องออกรถใหม่ต้องเสียแล้วเสียได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องผู้ใหญ่บอกว่าไม่ต้อง
อ่ะดูไกลๆนะคะ โอ้ น่ารักนะคะ นั่งพักนั่งถ่ายรูปได้
เรากลับมาจะไม่ให้เราถ่ายเนาะ งงเหมือนกันเลย มีรถแต่ไม่ให้เราถ่าย ถ้าพี่ดอนบอกพี่ดอนถ้าพี่ดอนออกเครื่องบินพี่ดอนจะถ่าย
ด้านนี้ก็เป็นม้าหินอ่อน อ๋อ โต๊ะหินอ่อนเหรอคะ
อ๋อน้ำถ้ามีน้ำขึ้นก็ดำหมดเลยครับ อ๋อเรือดำน้ำก็ไม่ใช่ดำอะไร
อ๋อขายเฟอร์นิเจอร์เหรอคะ ไหนไปถามคุณกี
ผมก็เพิ่งรู้ ผมก็เพิ่งรู้โทรไปนึกว่าน้องนิวเก็บปลายทางผมก็ตกใจหมด
อะไรคะคุณกี
ฮะ
ไม่คุยอยากถามหรอกค่ะมาจากไหนเนาะ
โอ้ผมเพิ่งรู้ว่าโทรไปหาน้องนิวนึกว่าน้องนิวชอบไอ้สั่งของออนไลน์เนาะ
อ๋อ
เขาบอกว่ามีพี่แอนส่งมาให้ครับ มาขึ้นร้านใหม่ เอาไว้ให้ เอาไว้ให้ยูทูบเบอร์เอาไว้ให้ เอฟ ซี ที่มาเนี่ยได้
โอ้ น่ารักจัง
นั่งหลบแดดหลบฝนนั่งชิวๆกินกาแฟชมพ่อปู่ชมวิวกกอกนะครับผม
อืม
นะครับพี่แอนนะพี่แอนเพิ่งรู้เหมือนกัน
พี่แอน
ครับที่แรกตกใจอยู่ว่าส่งผิดร้านหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์เหรอคะ เป็นเซอร์ไพรส์
ครับ
บันไดสวรรค์ยังมีโปรเจกต์ไหม
มีครับ จะขึ้นสวรรค์ใช่ไหมครับ
เอาเอากี่ชั้น
น้องโกโก้ไลท์บอกว่าอยากได้บันไดขึ้นไปถ่ายรูปแล้วเป็นฉากเนาะ
เออบันไดสักเจ็ดขั้นเป็นไง
เจ็ดขั้นเหรอเก้าขั้นเลยไหม
มีมีกี่ชุดคะคุณกี่คะ
สองชุดนะครับ
โอ้
น่าจะสองชุด
ลายน่ารักมากเลยเนาะค่ะ
เข้าหลังคาเนี่ยแหละ
เออพอดีเนาะสามเมตร
อ๋อ ใช่เหรอคะตุ๊กตา
เออในตุ๊กตาก็นั่งได้เลย มาถ่ายรูป
ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องกกอกสเตชันด้วยค่ะ โชคดีนะคะ